สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะอาจจะพาทุกท่านนะครับไปที่ วัดใกล้ๆนะครับ ที่อยู่แถวๆบ้านผมเนาะนะครับ ก็คือวัดไผ่ล้อมนะครับ จังหวัดนครปฐมเมื่อพูดถึงวัดไผ่ล้อมเราก็จะนึกถึงหลวงพ่อพูลนะครับ ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงของวัดไผ่ล้อมนะครับสำหรับความเป็นมาของวัดไผ่ล้อมเนี่ยก็มีความน่าสนใจนะครับ จริงๆแล้ว วัดไผ่ล้อมเนี่ยนะครับก็เป็นวัดราชนะครับ สังกัดคณะสงฆ์นะครับ ฝ่ายมหานิกายเนาะแล้วก็ตั้งอยู่ในตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมสันนิษฐานว่าวัดไผ่ล้อมนี้น่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ในยุคนั้นก็ได้มีการเขาเรียกว่าเกณฑ์แรงงานเนาะซึ่งเป็นชาวมอญนะครับ ซึ่งอยู่ภายใต้อานัตนะครับของกษัตริย์หรือ มาพึ่งนะครับ พระบรมโพธิสมภารเนี่ยนะครับ เข้ามาช่วยกันบูรณะองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ แล้วก็แน่นอนว่า ในช่วงนั้นเนี่ยนะครับก็มีชาวมอญเนี่ยมาพักอาศัยนะครับ อยู่บริเวณสวนป่าไผ่ นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับองค์พระปฐมเจดีย์ต่อมานะครับ บริเวณนี้ก็เกิดการอพยพโยกย้ายนะครับ เกิด การล้างผู้คนนะครับ แล้วก็เกิดดงไผ่ขึ้นอย่างหนาแน่นนะครับ ก็ได้มีพระภิกษุนะครับ ผู้แสวงธรรมในหลายรูปเนี่ยนะครับ ต่างก็เข้ามาจาริกนะครับ แสวงหาที่สงบนะครับ แล้วก็วิเวกนะครับในการปฏิบัตินะครับบำเพ็ญกรรมฐานภาวนา นะครับ แล้วก็มาปักกฎนะครับ แล้วมาบำเพ็ญธรรมนะครับ อยู่ในบริเวณนี้เป็นจำนวนมากนะครับ ชาวบ้านแล้วก็ คนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะครับ ก็เลยเห็นว่าพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยมันก็สมควรที่จะจัดตั้งเป็นสำนักสงฆ์นะครับ ก็ได้อาราธนานะครับ พระสงฆ์จากนะครับ พระปฐมเจดีย์นะครับ วัดพระปฐมเจดีย์เนี่ย มาจำพรรษาเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ พระจากวัดพระปฐมเจดีย์ก็เข้ามาจำพรรษานะครับ เป็นครั้งเป็นคราวนะครับ เมื่อมีพระภิกษุเนี่ยเข้ามาจำพรรษาจำนวนมากขึ้น ชาวบ้านก็เลยได้ช่วยกันถางป่าไผ่ออกนะครับ เพื่อทำที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็อาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ แค่บริเวณรอบๆนะครับ อันนั้นก็เลยเป็นที่มานะครับของชื่อว่าวัดไผ่ล้อมนะครับ วัดไผ่ล้อมเนี่ยนะครับ ก็มีพระมาจำพรรษาอยู่เรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งช่วงหนึ่งที่ ขาดเจ้าอาวาสนะครับ อยู่นานจนกระทั่งในช่วงปีพ.ศ. 2486 นะครับ ทางคณะสงฆ์ก็ได้แต่งตั้งพระอาจารย์พูล นะครับ ซึ่งขณะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ท่านก็จำพรรษาอยู่ที่วัดพระงามนะครับ ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสนะครับ แล้วก็ได้เขาเรียกว่าร่วมแรงร่วมใจนะครับ กับญาติโยมที่มีจิตศรัทธาเนี่ยนะครับ ก็ได้สร้างพระอุโบสถขึ้นนะครับ ซึ่งก็สันนิษฐานว่าก็น่าจะสร้างประมาณราวพ.ศ.
2490 นะครับแล้วก็แล้วเสร็จเนี่ยนะครับในอีก3ปีต่อมานะครับแล้วก็ในสมัยของหลวงพ่อพูลเนี่ยนะครับที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ได้สร้างเสนาสนะต่างๆนะครับ เช่นศาลาการประเรียนโรงเรียนปริยัติธรรมนะครับศาสนสถานนะครับ ศาลาชาปนสถานและศาลาปฏิบัติหอระฆังกุฏิสงฆ์หรือว่าแต่โรงเรียนวัดไผ่ล้อมนะครับ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่น่าสนใจเนาะแล้วถ้าเราไปดูบริเวณรอบๆวัดไผ่ล้อมเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นอุโบสถหลังเก่าเนาะที่สร้างมาตั้งแต่ช่วงประมาณ 2490 นะครับซึ่งแน่นอนว่าในปัจจุบันก็ มีการชำรุดทรุดโทรมไปบ้างตามกาลเวลาแล้วก็เลยได้สร้างพระอุโบสถหลังใหม่นะครับขึ้นมานะครับซึ่งก็เป็นสถาปัตยกรรมทรงไทยประยุกต์2ชั้นนะครับสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับแล้วก็พื้นปูนเนี่ยนะครับพื้นก็ปูด้วยหินอ่อนนะครับบานประตูหน้าต่างก็เป็นไม้แกะสลัก3ชั้นนะครับส่วนผนังด้านในเนี่ยก็จะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เกี่ยวข้องกับพุทธประวัตินะครับและผนังเขาเรียกว่าผนังด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นลายปูนปั้นนะครับรูปเทพทรงพระขันนะครับกำแพงแก้วประดับด้วยเสาหงส์คาบไฟแล้วก็ลูกแก้วนะครับองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ปูพื้นด้วยแกรนิตซุ้มเสมาศิลปะอยุธยานะครับซุ้มประตู4ทิศปั้นเทพประจำทิศทั้ง8พร้อมกับมีปูนปั้นเป็นท้าวเวสสุวรรณ8องค์ภายในอุโบสถก็จะประดิษฐานนะครับพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัยนะครับเนื้อโลหะลงรักปิดทองนะครับ อันนี้ก็ คิดว่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นความน่าสนใจเนาะของวัดไผ่ล้อมนะครับซึ่งองค์หลวงพ่อพูลก็ได้สร้างสิ่งต่างๆนะครับมากมายจนถึงเจ้าวาดรูปปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านนะครับมาที่วัดไผ่ล้อมนะครับซึ่งเป็นวัดที่สวยสดงดงามเนาะแล้วก็จริงๆเนาะถ้าเราพูดถึงวัดไผ่ล้อมเราก็จะนึกถึงหลวงพ่อพูลนะครับซึ่งวัดนี้มีความน่าสนใจยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ถึงแล้วนะครับวัดไผ่ล้อมนะครับของหลวงพ่อพูลครับ ผมจะพามาดูบริเวณรอบๆของวัดไผ่ล้อมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มนะครับที่ทำเป็นน้ำตกนะครับสวยงามเลยทีเดียวเนาะ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มของพญายมราชนะครับก็มีคาถาบูชา พญายมราชนะครับฝากเขาเรียกว่าฝากเคราะห์ไว้กับพญายมนะครับ ปัดเคราะห์แคล้วคลาดสะเดาะเคราะห์เสริมชะตาชีวิต
ไม่ผมซื้อแต่พริกอย่างเดียวไม่เคยตัดหรอก ซื้อให้มันจบจบไปรอบเดียว
นี่ก็คือนะครับโอ้บริเวณมีเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะนะครับ อยู่ด้วยนะครับ ก็มีคาถาบูชาองคุลิมานนะครับ นี่นะครับ องคุลิมานตอนก่อนที่จะบวชและตอนที่บวชแล้วนะครับ อันนี้ก็คือองคุลิมานะตอนที่ บวชแล้วนะครับอันนี้ก็จะมีสวดที่อธิษฐานขออโหสิกรรมนะครับกายกรรมมังวจีกรรมมังมโนกรรมมังสันจิตจกรรมมังอสันจิตจกรรมมังขมันตุเมอโหสิกรรมมังภวตุเม อันนี้ก็คือเป็นองค์พระพุทธเมตตาประทานพรนะครับองค์พระปฏิมานะครับในวิหาร สวยมากเลย ทอง เป็นพระร่างของหลวงปู่พูน นี่นะครับก็คือ พระแม่กวนอิมนะครับอวโลกิเตศวรครับ นี่ก็คือกวนอิมพันมือนะครับอันนี้ก็จะเป็นพระอินทร์นะครับสีเขียว เป็นพระอุโบสถนะครับ สัญลักษณ์ของหลวงพ่อพูนนี้ก็จะเป็นหนุมานเลยนะถือธงนะครับ ที่เป็นเครื่องรางของท่านอันนี้ก็จะเป็น ยักษ์นะครับที่อยู่บริเวณทรมบาลนะครับด้านหน้าของพระอุโบสถตรงนี้ก็จะมีรูปหนุมานเหมือนกันนะครับ5 ใครเขียนนี้นะครับ เป็นโดยรอบ สวยมากเลยนะครับ